สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กันในช่อง JJackzx และเราอยู่กันในเกม Blackclover M Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยในวันนี้เราจะมาทำการตีบอสเลสนะ บอสสีแดงเบเทลกิก้า ในส่วนของด่าน6 ฟูลบัฟ6 buff เลยนะ โดยตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นไอ้เจ้าโนเอล ด่านแรกก็จะเป็นไอ้เจ้าโนเอลไลอาแล้วก็ไอเนบ้าแล้วก็เป็นตัว buff อย่างแซลลี่นะ ส่วนด่าน2นี่ตัว key หลักเราใส่มาแค่แม่มดกับแอตตาก็พอนะ อีก2ตัวเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้ โดยส่วนตัวผมใส่เป็นฟินลันกับไอเจ้าริวมาใส่ให้มันเต็มเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะของโนเอลผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะ
こんなにも自由なものだったのね。
ดูเอาแล้วก็แคปเอานะ เดี๋ยวผมไม่ขออธิบายนะครับผมของไลอาก็นี่เลย ใส่เป็น stat ประมาณนี้เลย crit rate ก็140ประมาณนี้ crit damage ก็ที่98นะ การ์ดก็ใส่เป็นการ์ดลมหายใจพระอาทิตย์เนี่ยลมหายใจเพลิงเนี่ย เนบ้าก็ใส่ถึกนะ
王族の力を
ใส่ให้มันยืนได้ turn แรกครับผม
高く
แซลลี่ก็เช่นเดียวกัน ใส่ถึก ให้มันยืนได้ turn แรก
解剖していい？
ส่วนทีมที่2อันนี้เน้นที่แอตตานะ เพราะแอตตาเราต้องยืนให้ถึงตอนที่บอสมันเรียกอุกกาบาตลงมา อันนี้ก็ตัวต่อไปก็เป็นแม่มด แม่มดนี่ก็ใส่ไปเถอะ ใส่เซตเลือดเซตถึกอะไรปกติของเขาเลย ส่วนถ้าใครอยากดูของเร็วก็นี่เลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ใส่ถึกๆไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นของฟินลันผมนะ แคปเอานะ stop แล้วแคปเอา ถ้าใครอยากเอาไปทำตามใส่ตาม <coughs> ส่วนการเล่นก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะโอเคปึ๊บ โนเอลเราเปิดก่อนนะ เพราะว่าในทีมไม่มีแท้งเลย เร็วกว่าบอสอีก แล้วก็ buff skill 2ไป บอสก็เลเซอร์ใส่เรามา เอาแซลลี่ buff ไลอาร์เลย เนบ้าลดเกาะครับ นี่ บอสเลือดที่ 1,105,000 นะไลอาก็จิ้มไปเลย โอเคจิ้มเข้าไป 1,020,000 หมดหน้าที่ไลอาแล้วนะ เหลือเท่าไหร่เหลืออีก 68,000 ก็เอาโนเอลเรา ขึ้นเข้าไป เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นช่วงที่2นะช่วงที่2นี่ เน้นถึกๆไว้เลยตัวเราเนี่ย ให้ยืนถึงตอนที่บอสเรียกอุกกาบาตก็พอ นี่ก็ skill ไปเลยนะเนี่ย เล่นไปเถอะเอาลงแม่มดแอตตา2ตัวก็พอแล้วจริงๆอ่ะ ก็ปั่นเลย ปั่นเพิ่ม def ไปนี่ก็ ตีไปเลย อันนี้ผมลืมตั้ง skill นะเดี๋ยวมัน ulti ถ้าไม่กดมือเดี๋ยวมัน ulti เดี๋ยวเราไม่มี ulti แอตตาเล่นนะถ้าเราปล่อย auto จริงๆเราตั้งแบบให้มันตีธรรมดาจนถึง turn ที่บอสมัน ulti ได้เลยนะ แล้วเราค่อยมากดมือ เรียกสักทีดีอยู่กับบาทเนี่ย ปั่นเพิ่มเต็มรอ ปาดทีเดียวจะได้ตายเลย โอเคเรียกอุกกาบาตมาแล้ว นี่ทำไมเราถึงรออุกกาบาตใช่ไหมดูนี่นะเนี่ยถ้ามันเรียกอุกกาบาตมาปุ๊บอะเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 95% เพราะว่าพลังป้องกันมันลดลงอะ 95% เลยลดลงทุกอย่างอะ เนี่ยบอสมันจะติดเหนื่อยล้าไง มันตีเรามาเยอะแล้วอะมันก็เหนื่อยบ้างอะ ติดเหนื่อยแล้วก็เรียบร้อยดิ นี่อีกอย่างนะที่ใส่ทีมแดงมาแอตตาเราจะมีอมตะนะเผื่อแบบว่า โดนบอสมาตี turn เมื่อกี้ตายนะ นี่ยังไงเราก็มีอมตะอยู่แล้วก็ปาดไปเลย ไม่ตาย ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ติดคี ไม่ติดคีเราก็รอรอบหน้าได้นะ มันไม่ติดคีย์ไงเมื่อกี้ เราก็รอรอบหน้า มาอีกอะ แต่เราไม่มีอันติไงรอบนี้ ไม่เป็นไร ใกล้ตายแล้วนะ โอเค โดนพิษแม่มดตายไป ถ้าเรามีอันติ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราติดคีย์เนี่ยมันน่าจะตายตั้งแต่ดาบแอตตาดาบนั้นนะ เรียบร้อย ก็ ไลอาทำ damage ไปที่ 1,020,000 นะ แล้วก็เอาโนเอลปิดงานไปที่ 85,000 แอตตาก็ทำ damage รวมๆไปที่ 1,100,000 นะ แล้วก็แม่มด 370,000 โอเค ก็ปิดไปได้นะ เรียบร้อยครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผม